วัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกระบวนการ workflow อันนี้นะครับ ซึ่งวันนั้นโพสต์ไว้แล้วเนาะ มีหลายคนมาถามว่า เอ๊ะ มันทำยังไงนะครับ อันนี้ก็เลยสัญญาไว้ว่าจะมาทำคลิปให้ดูว่ามันเริ่มทำยังไงนะครับ ถ้าเราดูจาก flow เนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ Gemini เนาะ แล้วเราก็มาดูเรื่องของ Image ที่เราจะต้องใช้เพื่อสร้าง workflow นี้นะครับ ก็คือเราจะสร้างภาพที่เป็น isometric ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไป gen เป็น ทรี ดี model ออกมานะครับ ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือตัว prompt นะครับ ซึ่ง prompt นี้อาจจะเขียนแบบเป็นการบอกเล่านิดนึงว่าเรากำลังจะทำอาคารอะไรอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนของ task เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสร้าง isometric ทรี ดี model อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู prompt ที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างอนุสาวรีย์ชัยนะครับ นี่เราก็เตรียมภาพไว้นะครับ มาดูภาพที่เราใช้ก่อนนะครับ ภาพที่เราใช้ก็คือเราก็ต้องพยายามหารูปด้านข้าง รูปรายละเอียดบางอย่างที่เราต้องการนะครับ อย่างในนี้เราก็ผมก็ไป search มาจาก Google นะ มันก็จะมีรูปด้านข้างเนาะ รูปด้านข้าง เราก็จะเขาก็จะเห็นสัดส่วนของตัวโมเดลตัวอาคารไอตัวอนุสาวรีย์นะครับ ก็เห็นว่ามันมีประติมากรรมอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็มีซูมประติมากรรมเข้าไปบางส่วนนะครับ แล้วก็เราก็ไป cap รูปจาก Google Map นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปจาก Google Map นะครับ นี่เราก็ search อนุสาวรีย์ชัยมา แล้วเราก็ cap รูปมุมมุมสูงนะครับ cap รูปมุมสูงมา แล้วก็บางคนเขาก็อาจจะใช้ในลักษณะของเป็นมุม street นะครับ เป็น street view แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมไม่ใช้เพราะว่า street view มันมันก็จะติดต้นไม้ติดนู่นติดนี่เนาะถ้าเราไปคัดหารูปที่ที่เรา search เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีคนที่เขาแบบพยายามถ่ายซูมอะไรไว้แล้วนะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ถนัดนะครับ เราก็ได้รูปออกมาประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้ประมาณนี้ใช้หมดเลยนะครับอ่ะส่วน prompt นะครับ เรามาดู prompt นะครับ prompt ก็คือผมยังใช้ context อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คืออธิบายไปแหละว่าเนี่ยนี่คือภาพอนุสาวรีย์ชัย สมรภูมิในกรุงเทพประเทศไทยนะ ประกอบไปด้วยภาพมุมสูงแผนที่ แล้วก็รูปปั้นบริเวณฐาน ภาพด้านข้างของอนุสาวรีย์อะไรเงี้ยเราก็อธิบายไปนะครับว่าภาพที่เราได้มาเป็นอะไรอะไรประมาณนี้แล้วก็กล่าวถึงตัว ตัวสถานที่ด้วยนะครับ เพราะบางคนเขาตั้งสมมติฐานว่าตัวสถานที่เนี่ย Google เขาก็จะอัปเดตข้อมูลเพิ่มให้นะครับ ตัว Gemini อ่ะมันก็จะอัปเดตข้อมูลเพิ่มให้นะครับ ความเหมือนจริงก็อาจจะมีชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ส่วนของ Task นะครับ เราก็บอกไปเลยนะครับว่าเราต้องการภาพอาคาร สาม มิติ ในมุมมอง isometric นะครับ โดยใช้อ่าโทษที โดยใช้ภาพทั้งหมดนะครับ มันยังติดมาจาก prompt เก่านะครับ ก็เลยเป็น สาม ภาพอ่ะ โดยใช้ภาพทั้งหมดนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ต้องเติมเงื่อนไขไป เพราะว่า ตอนที่ผมสร้างนะครับ เขาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนที่ทดลองสร้างครั้งแรกเนี่ย เขาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันมีอาคารด้านข้างมาด้วยเนาะ บางทีเราจะเอาไป gen ทรี ดี ต่อ เราจะไม่เอาอาคารนะครับ พอผมกำหนดว่าแบบไม่เอาอาคารเลยนะครับ ไม่เอาเอาเฉพาะตัวอนุสาวรีย์มันก็จะด้วนๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็อยากได้ให้มันแบบขยายออกไปหน่อยนะครับ ก็พยายามปรับพร้อมเอา แต่สุดท้ายแล้วก็ได้แค่นี้นะครับ ได้ประมาณแค่นี้ก็ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ เรามาเทสดู แล้วเราก็เดี๋ยวเรามาลองเจนพร้อมกันดูนะครับอ่ะไม่เอาอาคารอื่น เดี๋ยวผมเพิ่มเข้าไปนะครับ เฉพาะตัวอนุสาวรีย์นะครับ และถนนโดยรอบอ่านะครับ ลองเพิ่มแบบนี้ไปนะครับ แล้วผมก็ Copy นะครับ วิธีใช้เราก็ไปที่ Gemini นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแชทใหม่ Gemini นะครับ เราก็ไปเลือกอัปโหลดรูปที่เราเตรียมไว้นะครับ ทั้งหมดเลย เราก็ถือซะว่าน้องฉลาดนะครับ น้องเขาคงเข้าใจสิ่งที่เราจะบอก เราก็เพสพร้อมลงไปเนาะ เพื่อความชัวร์นะครับ ปรับรูปภาพนิดหนึ่ง ทำไมต้องปรับรูปภาพนะครับ ทำไมเขาถึงต้องทำตรงนี้มาให้ เพราะว่าบางทีการทำงานบางอย่างของ เอ ไอ นะครับ เขามีเขามี keyword บางอย่าง อย่างถ้าเราพิมพ์คำว่า presentation เงี้ยครับ แทนที่เขาจะสร้างภาพให้ ถ้าเราบอกสร้างภาพ presentation อะไรเงี้ย เขาก็พยายามไปสร้าง presentation ในโหมดอื่นของเขานะครับ ก็เราก็อาจจะต้องจำและเลี่ยงเอานะตอนนี้เราได้ครบแล้วได้รูปนะครับ ได้พร้อมเราก็ปรับโหมดเป็นรูปภาพแล้วลองเจนดู ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ สำหรับรูปเนี่ย เราทำเนาะแล้วนอกจากทำเล่นๆอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เดาว่าในอนาคตเนี่ยพวก ทรี ดี Model มันก็จะน่าจะดีขึ้นนะครับ โอ้โห <laughs> พอ พอพอให้เป็นถนนโดยรอบด้วยมันเป็นตุ๊กตาไปหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเจนอีกทีนะครับ เนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องคอยปรับพร้อมไปนะครับ หลายท่าน ลองปรับพร้อมไปแล้วอาจจะได้ได้ตามต้องการได้มากกว่าผมก็ได้นะครับ เราก็ลองปรับพร้อมไปเจนไปนะครับ คือบางทีอ่ะ เราไม่สามารถที่จะ ระบุได้ในครั้งเดียวนะครับ เพราะว่ามันก็จะมี การทำงานของ เอ ไอ เนาะหลายอย่างที่เราอาจจะไม่รู้หรืออาจจะสื่อสารไม่ตรงกันนะครับ เราก็ต้องค่อยๆปรับพร้อมไปอย่างนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเรากลับย้อนกลับมาที่เอาเฉพาะตัวอนุสาวรีย์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ ทรี ดี โมเดลกัน อ่ะระหว่างที่รอภาพนะครับ ทรี ดี Model เนี่ยผมก็จะเข้าไปที่ ตัวนี้นะครับ Copilot Microsoft dot com นะครับ Lab Experiment Experiment Copilot ทรี ดี ตัวนี้นะครับ เข้ามาเนี่ยเขาจะบังคับให้เรา ล็อกอินด้วย Account นิดนึงนะครับ จะเป็น Account Microsoft หรือว่า Account ของ Google ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่ไปไหนต่อนะครับ เราจะ Try Now ตรงนี้ นะครับ Try Now เนี่ยเราเข้ามานะครับ มันก็จะมีตัวอย่างเนาะเต็มไปหมดเลย นะครับ เราจะเห็นว่าตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะเน้นอะไรที่มัน มันยังมีรายละเอียดไม่ได้มากนะครับเป็น character เล็กๆ เป็นพวก character เกม อะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ได้มีรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีมันยังได้ประมาณนี้เนาะ เราไปดูสิ่งที่เราเคยสร้างไว้นะครับ ก็จะเนี่ยผมสร้างน้องหมูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยน้องหมู นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างรูปของเรานะครับ ที่เราทำ จาก Gemini อ่าได้ได้มาอ่ะเอาอันนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ อันเนี้ยอันเนี้ยก่อนจะไปนะครับ อันนี้นะครับ อธิบายให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเคยใช้ Gemini เอ้ย จี พี ที นะครับ การที่เรา prompt ตรงนี้แล้วได้ผลตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมแก้ไข prompt เนาะ ผมบอกว่าไม่เอาอาคารอื่น ซึ่งมันควรจะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ มันซึ่งควรมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ มันกลับไม่ได้นะครับ มันกลับ มันกลับได้หน้าตาคล้ายเดิม อ่า มันกลับได้หน้าตาคล้ายเดิม เห็นไหมครับ แค่ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นมันเป็นเพราะว่าสิ่งที่ผมเจอก็คือ Gemini เนี่ยเขามีทั้งจำและไม่จำนะครับ หมายถึงว่าเเขาไม่จำสิ่งที่ทำไว้แล้วทำต่อเนื่องนะครับ เขาดันจำไว้แล้วก็ทำซ้ำอะไรประมาณอย่างเงี้ย ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง ซึ่งมันเหมือนกับว่าถ้าเราอยากทำงานอะไรใหม่ๆ แล้วเราต้องการเคลียร์ความจำบางอย่างของเขานะครับ ควรเปิด ควรเปิดแชทใหม่นะครับ ไม่ควรทำต่อ เพราะว่าเขาเขายังจำของเก่า แต่เขาไม่ได้เอาของเก่านั้นมา develop เพิ่มนะครับประมาณอย่างนั้น อ่ะ ทีนี้ผมก็ลองทำมาหลายๆภาพเนาะ ทีนี้ผมเลือกเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ เลือกอันที่แบบเออดูน่าสนใจนะครับ ดาวน์โหลด อ่า ผมก็จะดาวน์โหลดลงมานะครับ ก็จะได้เป็นภาพนี้เนาะ อ่า ได้เป็นภาพนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำ ทรี ดี Model อ่า ทรี ดี Model แล้วก็ไปที่ปึ๊บ Copilot เมื่อกี้ที่เราเปิดไว้นะครับ อัปโหลดภาพเลย อัปโหลดภาพโมเดลเมื่อกี้นะครับ ที่เราต้องทำเป็น ทรี ดี Model แบบนี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนาะเงื่อนไขอ่ะก็คือเขายังรองรับรายละเอียดสูงๆไม่ได้นะครับ การที่เราไปผ่าน Gemini มาก่อนก็ทำให้ภาพมันคลีนขึ้น ถ้าเอาเราภาพถ่ายมาเลยเนี่ยมันก็จะเละๆหน่อยนะครับ พอเราอัปโหลดเสร็จแล้วเราก็ gen เลยนะครับ create เลยก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ ทรี ดี Model R นะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ นี่ปีหนึ่งมันยังได้ขนาดนี้นะครับ ปีหน้ามันจะได้ขนาดไหนนะครับ เราจะเห็นว่าตัว Sculpture ตรงนี้มันก็รายละเอียดมันยังไม่ไม่ชัดเนาะ ให้เราลองนึกย้อนกลับไปถึงสมัยที่เราใช้ Midjourney ที่มันภาพเละๆครับ ก็คงคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นยังไง โอ้โห ภาพนี่ realistic มากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการทำ workflow ที่มีหลายคนถามเนาะว่ามันทำยังไง ตรงนี้นะครับ ลองกลับไปซ้อมไปทำเล่นนะครับ อาจจะเจอเทคนิคอื่นๆที่น่าสนใจขึ้นอีกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ workflow นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรื่องอื่นๆกันต่อนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ